พรำพรำพรำว้าว ว้าว ว้าว น้ำจิ้มซีฟู้ด หมูหมูสามชั้น กุ้ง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 สามตัว เมนูนี้กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่ๆหกสิบบาทตรงนี้ สวัสดีท่านผู้ชม เมนูกุ้งอบวุ้นอบกุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น ใช่ กุ้งอบวุ้นเส้นร้านต้อยติ่ง คุณแม่ต้อยติ่งวูบโตใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่ใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่พอไหม ใหญ่พอไหม นี่ ใหญ่พอไหมสามตัว อะไรสามตัวเลยเนี่ย สามตัวหกสิบบาท แล้วก็นี่ หมูสามชั้น มีหมูสามชั้นด้วย หมูสามชั้นสามสี่ตอน แล้วก็ มี วุ้นเส้นด้วย เออเออวุ้นเส้นวุ้นเส้นเหนียวนุ่ม โอ้โหแมงวันนี้ไม่ได้เลย เออ มาแล้ว ฝูงบินต่ำมาแล้ว นี่เห็นไหม ได้กลิ่นกุ้งไม่ได้ นี่น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆแซ่บๆนี่หกสิบบาท ครัวคุณต้อยติ่ง คุณแม่ต้อยติ่งบ้านสวน ครัวคุณแม่ต้อยติ่งบ้านสวน หกสิบบาท คุ้มอยู่ เพราะว่าถ้าเราไปสั่งข้างนอกเนี่ย น่าจะเป็นร้อยนะ ขอชิมกุ้งก่อน อืม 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 เป็นตาแสบบ่ พี่กุ้งหวานหวานสดสดๆ น้ำจิ้มเยิ้มๆอืม อืม ออนครัว อืม สามชั้นสามชั้น ไปไป อืม เลอะเทอะไปหมด อืมเดี๋ยวค่อยเคลียร์ เดี๋ยวค่อยเคลียร์โต๊ะให้กูดุง เส้น ข้างเซเว่น
ไม่ได้ใส่ไก่ทอด
เอาเขาบอกเขาจะไปกินข้าวมันไก่ข้างเซเว่นอืม
เอาไปได้ไปกินก่อน
ไปไหนเอาเลยเปลี่ยนแผนแล้วมั้ง โอ้โห หมูฉ่ำๆอืม
เมื่อวานฝนตกเขาก็บอกว่าไม่ไปไง แต่แม่มาก็เปลี่ยนใจที่อยาก
อืม
เชียร์หนูไปด้วย
อืม ฝีมือร้านอาหารน่าทำโต๊ะจีนนะเนี่ยฮะ ทำโต๊ะจีนได้นะ อืม
ที่ถึงเขาทำกับข้าวอร่อย
อืม
ขาย
ไม่ก็ไม่อยากเปิดร้านแบบนี้นะเวลามีงานอ่ะ
เขาเคยขายเขาทำงานอยู่
เออ เวลาเขามีงานแบบเนี้ยนะรับจ็อบเนาะ เนี่ยหนูว่าทำโต๊ะจีนอ่ะ โต๊ะจีนโต๊ะไทยโต๊ะลาวอะไรก็แล้วแต่ รับจัดอาหารเนาะพี่อาจเนาะเออรับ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 ทำอาหาร หนูว่าได้นะฝีมือเขาโอเค อืม ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ นี่ นี่สดสด นี่สดสดตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆใหญ่ว่าปุ่น ใหญ่ก็หนา สองตัวก็อิ่มแล้ว สองตัวก็อิ่มแล้ว
มองมอง
สองตัวก็อิ่มแล้ว อืม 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 เส้นอีก อืม คุ้มค่าหกสิบบาทจริงๆ ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวกินให้หมดเดี๋ยวตัวนึง แต่เดี๋ยวจบคลิปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า